บี เค เค เก้า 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 เก้าสามตัวชัวร์กว่า เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง แอดไลน์เลยที่ แอท บี เค เค เก้า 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 ที เอช ถ้าแอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ แล้วไปพบกันนะฮะ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ ทูเคิลแย้มอาจจะล้มแผนคว้าตัวคูนเด้หลังชาโลบาฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่อง โดยโทมัสทูเคิลกุนซือทีมเชลซีได้ออกมาสารภาพมาว่าสโมสรอาจไม่หวนกลับมาหรือแผนคว้าตัวชูกุนเด้ประกันหลังของเซบีย่ากันอีกครั้งหลังจากที่ได้เห็นเทโวชาโลบาสามารถก้าวขึ้นมากลายเป็นผู้เล่นชุดใหญ่อย่างแท้จริง ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาการเจรจาระหว่างสองสโมสรนี้ยืดเยื้อยิ่งนักนะฮะหลังจากที่ต้นสังกัดของแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ยืนยันแล้วว่าจะปล่อยตัวผู้เล่นคนสำคัญก็ต่อเมื่อได้รับเงินค่าฉีกสัญญาจำนวนกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะที่ทางเชลซีตัดสินใจปฏิเสธและก็หันไปให้โอกาสแข้งจากทางอะคาเดมี่ไว้สองปีรายนี้แทนและชาโลบาก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยเขาได้ลงเล่น สิบ เกมในทุกรายการพร้อมได้สัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าถ้าทุกตลาดซื้อขายคุณต้องประเมินทีมอีกครั้งเสมอทูเคิลได้กล่าวในการแถลงข่าวคุณไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรที่เรานั้นต้องการในช่วงซัมเมอร์เราจะทำมันในตลาดหน้าหนาวหรืออะไรที่เราต้องการในตลาดหน้าหนาวเราจะทำมันในช่วงซัมเมอร์ถัดไปมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ความคิดเห็นของคุณได้เปลี่ยนไปนักเตะเปลี่ยนไปมีการพัฒนาในการแง่จานจองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคุณมีบรรยากาศที่สร้างขึ้นมาคุณเห็นได้ว่าใครน่าเชื่อถือที่สุดในครั้งนี้และความสัมพันธ์เหล่านั้นก็ถูกก่อร่างสร้างขึ้นมาดังนั้นคุณไม่สามารถพูดได้เลยว่าสิ่งที่เราพยายามในหน้าร้อนไม่ได้เกิดขึ้นดังนั้นเราจะลองอีกครั้งในหน้าหนาวอย่างแน่นอนบางครั้งมันก็เป็นเช่นนี้หากเรายังเห็นความต้องการแบบเดียวกันแต่ชัดเจนได้เลยว่าตอนนี้เทโวอยู่ที่นี่กับเราและเขาสมควรได้รับโอกาสมันไม่เกี่ยวว่าเรานั้นจะเซ็นสัญญากองหลังตัวกลางอีกคนได้หรือไม่แต่เขาก้าวขึ้นมาช่วยเราได้ เขาต้องแบกรับความรับผิดชอบอยู่บนบ่าของเขามากกว่าเดิมและเขาสามารถจัดการมันได้ด้วยวิธีที่น่าประทับใจนี่คือสถานการณ์ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจครั้งต่อไปของเรานั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมก็ทูเคิลก็แย้มนะฮะอาจจะล้มแผนคว้าตัวคูนเด้ก็เป็นได้งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปเมื่อทางชาโลบานั้นฟอร์มฮอตตีนแตกขนาดนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฮาเวิร์ดจ้วกคู่แข่งไม่คิดจะเล่นฟุตบอลในเกมเชลซีเจ้าเบิร์นลีย์หนึ่งต่อหนึ่ง โดยไคฮาเวิร์ดวันเดอร์คิดชาวเยอรมันของเชลซีให้สัมภาษณ์แบบแอบแซะคู่แข่งในทางเบิร์นลีย์มาว่าเน้นอุดมากเกินไปในเกมที่ทั้งสองทีมแบ่งแต้มกันไปด้วยผลเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลอังกฤษนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา ถึงแม้วันนี้จะทำให้ได้แค่เสมอกับทางเบิร์นลีย์ในบ้านของตนเองแต่ผมก็มองว่าเชลซีนั้นยังเล่นกันได้อย่างมีคุณภาพเหมือนเดิมอาจจะ drop ลงไปเจ็ดนัดหลังสุดที่ระเบิดฟอร์มเทพๆให้ได้เห็นแค่นิดหน่อยเท่านั้น ก่อนเกมพวกเรานั้นคุยกันว่าเบิร์นลีย์จะต้องมาเน้นตั้งรับตามสไตล์ที่ถนัดอย่างแน่นอนแต่พอถึงเวลาจริงๆพวกเขาไม่คิดแม้แต่จะเล่นฟุตบอลกันเลยด้วยซ้ำไปเอาแต่อุดหน้าอุดหลังอย่างเดียวเพราะกลัวเสียประตูในครั้งนี้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องชื่นชมพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะขนาดอุดแหลกอย่างนั้นยังอุตส่าห์หาโอกาสเข้าทำได้ สามถึงสี่ ช็อตโดยมีครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นประตูได้สำเร็จในช่วงท้ายเกมในครั้งนี้ซึ่งตรงกันข้ามเลยกับพวกที่เรานั้นพยายามครองเกมบุกตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีจนสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายได้มากมายแต่นั้นจบสกอร์ไม่ลงเองนะฮะและการทำสองแต้มหลุดมือไปในวันนี้คือเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างแท้จริงเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชว่าคัมแบ็กเซเรียคุมเจนัวประเดิมเกมแรกมันเลยนะ อังเดรเชฟเชนโกอดีตกุนซือทีมชาติยูเครนได้งานใหม่ไปคุมเจนัวและก็โปรแกรมนัดแรกก็มันเลยนะฮะเมื่อจะได้เจอกับทางโชเซ่ มูรินโญ่อดีตเจ้านายเก่าสมัยเล่นกับทางเชลซี โดยเจนัวสโมสรในศึกกันโชเซเรียอิตาลีประกาศแต่งตั้งให้อังเดรเชฟเชนโกอดีตกองหน้าเอซีมิลานและก็ทีมชาติยูเครนเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเชฟเชนโกวัย สิบห้า ปีเซ็นสัญญาคุมเจนัวจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมารับงานแทนที่ดาวิเด บัมเบรนีที่โดนไล่ออกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังพาทีมรั้งอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนโดยเชื่อว่าคนนี้เคยค้าแข่งกับทางเอซีมิลานระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพันหก ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางเชลซีจนถึงปี สองพันเก้า แล้วไปเล่นกับทางดินาโมเคียฟจนแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสอง ก่อนจะผันตัวเป็นกุนซือทีมชาติยูเครนปี สองพันสิบหก และก็เพิ่งอำลาทีมหลังจบยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ทั้งนี้เชฟเชนโกจะคุมเจนัวนัดแรกนะฮะด้วยการเปิดบ้านต้อนรับโรม่าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้และจะเป็นการได้เจอกับทางโชเซ่ มูรินโญ่อดีตเจ้านายสมัยเล่นกับทางเชลซีที่เวลานี้มาคุมหมาป่าแห่งกรุงโรมกันอีกด้วยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลชมแข้งเชลซีเล่นดีทั้งเกมเสียดายได้แต้มเดียวรับมีโอกาสโดนปลดตลอดเวลาอยู่นะ โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือเชลซีได้กล่าวหลังจากเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอเบิร์นลีย์เป็นต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันที่ หก พฤศจิกายนมาว่าเกมนี้ลูกทีมสร้างโอกาสได้หลายต่อหลายครั้งแต่กลับปล่อยให้เบิร์นลีย์ขโมยแต้มกลับไปยอมรับว่าน่าผิดหวังมากๆเลยนะทั้งที่ผลงานในสนามและก็จิตใจนักเตะเชลซีทุกคนจะดีมากก็ตามทีอย่างไรก็ตามทีมสิงห์บลูก็ยังอยู่ตำแหน่งที่ดีในการลุ้นแชมป์หลังจากนี้จะเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้พักหายใจและกลับมามีสมาธิกับเกมต่อไปกันอีกครั้ง ผมเตือนตนเองอยู่เสมอว่าการอยู่กับทางเชลซีนั้นผมสามารถถูกปลดได้ตลอดเวลาเหมือนกับตอนขับรถมาสนามซ้อมผมต้องระลึกตลอดเวลาว่าอุบัติเหตุบนถนนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะทำให้ผมต้องใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างและก็เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองอยู่เสมอและจะไม่พยายามทำอะไรเกินความสามารถของตนเองต่อไปทูเคิลคนนี้ก็ได้กล่าวนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลพูดถึงผลงานเกมเสมอเบิร์นลีย์และก็การลงตัวจริงของบัคลีย์ โดยเบิร์นลีย์นั้นยุติการคว้าชัยติดต่อกันของพวกเราโดยทำประตูตามตีเสมอในครึ่งหลังหลังจากที่ไคส์ฮาเวิร์ดมงประตูให้เชลซีออกนำไปก่อนในครึ่งแรกเฮดโค้ชได้ให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันเบิร์นลีย์โชคดีเป็นอย่างมากที่เสมอแต่ฟุตบอลก็แบบนี้แหละครับพวกเรานั้นก็เคยโชคดีมากที่รอดตัวและเก็บคลีนชีทในเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นคือเหตุผลที่ทุกคนรักกีฬาชนิดนี้ ผมอ้างอิงจากความรู้สึกส่วนตัวของผมที่อยู่ข้างสนามเลยนะและผมก็มีข้อพิสูจน์ทางสถิติมาว่าพวกเรานั้นมีเกมที่พิเศษผมชอบทัศนคติและความทุ่มเทของนักเตะผมชอบระดับของความมุ่งมั่นนี่คือสิ่งที่คุณต้องการหลังจากเก็บชัยมาแล้วเจ็ดนัดติดต่อกันในครั้งนี้ เราเพิ่งจะผ่านการเล่นเกมเยือนในแชมเปี้ยนลีกและต้องมาลงแข่งขันกับทีมอย่างทางเบิร์นลีย์ที่เน้นการโยนบอลยาวมาในกรอบเขตโทษของคุณซึ่งคุณจำเป็นต้องคอยกันพวกเขาเอาไว้นอกกรอบในระดับดังกล่าวนั้นพวกเราเนี่ยเก็บบอลได้ทั้งจังหวะแรกและก็จังหวะที่สองคุณต้องทำงานที่มองไม่เห็นหลายอย่างร่วมกันเป็นทีมระดับที่สูงมากเพื่อเป็นฝ่ายครองเกมแบบนี้และก็สร้างโอกาสได้มากมายดังนั้นมันจึงเป็นการทุ่มเทที่น่ามหัศจรรย์และก็เป็นผลงานที่พิเศษเป็นอย่างมากผมแฮปปี้มากเลยนะบางครั้งฟุตบอลมันก็เกิดเรื่องเหมือนในวันนี้คู่แข่งขโมยแต้มไปจากคุณอย่างที่ผมบอกไปนั่นเหรอพวกเรานั้นเคยโชคดีในเกมกลับทางเบรนท์ฟอร์ดและกลับบ้านมาพร้อมกับทางคลีนชีทวันนี้เบิร์นลีย์โชคดีที่เก็บผลการแข่งขันกลับไปได้แต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้น โดยทูเคิลเนี่ยยังได้พูดถึงบรอสบัคลีย์นะฮะซึ่งเขาจับยืนตำแหน่งตัวทำเกมโดยดาวเตะชาวอังกฤษทำผลงานได้ดีแต่นั้นพลาดโอกาสทองที่จะยิงให้กับทีมหนีห่างไปสองต่อศูนย์ก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกไปแต่บอสระบุว่าจังหวะดังกล่าวนั้นไม่ใช่โอกาสที่ดี ครั้งเดียวที่ทีมสร้างขึ้นมาได้ หากคุณได้ดูการซ้อมคุณจะเห็นได้ว่าบรอสนั้นสมควรได้ลงตัวจริงทูเคิลได้กล่าว และวันนี้เราก็ปรับรูปทรงทางการยืนให้แผงเกมรุกสามคนทำให้เรานั้นให้เบอร์สิบของเราไปอยู่ด้านหลังเบอร์หกของแมนเบอร์รี่เรามองเห็นตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับทางบรอสในวันนี้เขารอมานานมากแล้ว และเขาก็สร้างอิมแพคที่สำคัญตอนโดนเปลี่ยนลงสนาม ดังนั้นเขาจึงมีแมตช์ที่ดีและอาจจะช่วยให้ทีมเก็บสามแต้มได้จากเท้าซ้ายของเขาก่อนจังหวะนั้นเรามีโอกาสทองจากทางคารามัสสันโอดอยและก็ย้อนไปอีกก็มีโอกาสสำคัญจากทางเทียโกซิวาหากเรายิงได้ลูกที่สองผมว่ามีโอกาสมากเลยนะที่เราจะยิงลูกที่สามหรือลูกที่สี่หลังจากนั้นการคัมแบ็กของเบอร์ลี่คงจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นั่นเองครับ นี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซีประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเชฟบ้าครั่งเชลซีครับ